สวัสดีครับ ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights และผมพี่เซฟนะครับก็วันนี้นะครับจะเป็นคลิปในการแนะนำนะครับในการปั้น Street Fighter V นะครับตรงนี้ ตัวที่อยู่ทางขวาบนนะครับตัวนี้นะครับ Street Fighter V นะครับ ยังมีช่วงเวลาให้ตัดสินใจอยู่ถึงวันที่ห้าเมษายนนะครับหรือประมาณห้าวันนะในการเลือกนะครับว่าเราควรจะ เก็บตัวไหนไว้ดีนะครับตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดห้าตัวเนาะในการตัดสินใจนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาตัวสรุปที่พี่ทำไว้นะครับเอามาให้นะครับโอเคนะ นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับตัวนี้จะเป็นส่วนของสรุปนะครับที่พี่ได้เขียนไว้นะครับในวันนี้เนาะเกี่ยวกับ Street Fighter V นะครับอัปเดตในวันที่สามสิบมีนานะครับหรือเมื่อวานนะตัวนี้นะครับมีการอัปเดตเมื่อวานนะครับโดยที่แต่ละตัวนะครับจะมีรายละเอียดตามนี้เลยนะครับริวนะครับก็พี่จะพูดไปนะครับใครไม่อยากฟังก็สามารถกดพอและอ่านได้นะตัวนี้นะครับโอเคริวนะครับมีเลเวลที่แนะนำอยู่ที่สามสิบนะครับหรือว่าสามสิบสองนะตัวนี้ในกรณีที่ใครจะสร้างนะครับใครจะสร้างพี่แนะนำที่สามสิบหรือสามสิบสองนะครับเพราะว่าริวจะใช้ในรัชทายาททมิฬนะครับตรงนี้เมื่อเทียบกับ passive นะครับที่เป็นอมตะสี่ turn นะครับเพิ่ม cooldown สี่ turn และต้านทานไม่สี่ turn นะครับตัวนี้รัชทายาททมิฬหรือสงครามบอสจะมีประโยชน์มากที่สุดนะครับตัวนี้ในการใช้ก็ใช้แทนอุชงและ Area Awake นะครับ นะ skill หลักที่ใช้ก็คือ skill นี้นะครับ skill บน skill ที่เป็นห้าเป้าและขจัด buff นะครับตรงนี้ขจัด buff ทั้งหมดนะครับริวสามสิบและสามสิบสองนะครับ โอเคต่อไปชุหลีนะครับชุหลีจริงๆในเว็บต่างชาติที่พี่เอามาเอาข้อมูลมาเนี่ยเขาไม่แนะนำนะแต่ว่าใครที่ต้องการจะสร้างนะครับสามสิบและสามสิบสองถือว่าโอเคที่สุดแล้วนะครับสามสิบก็พอละจริงๆไม่จำเป็นต้องบวกห้านะเหมือนริวนะครับไม่จำเป็นต้องบวกห้า เอามาใช้ในการยืนต้านทานอัมพาตและพิษในไฮดรานะครับหรือว่านักล่าเหล็กไหลนะแต่จริงๆเนี่ยพี่ไม่แนะนำเพราะว่า ตัวนักล่าเหล็กไหลมีความสามารถในการขจัด buff นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับตรงนี้นะครับจะเป็นข้อมูลของนักล่าเหล็กไหลที่พี่บอกไม่แนะนำนะครับ ตัวนี้คืออาชูราที่เอามา แทนนะครับ
We wait for the day to come.
ตรงนี้เนาะ ก็เพราะว่าตัวของนักล่าเหล็กไหลนะครับจะมีความสามารถในการลด turn buff สาม turn นะครับตรงนี้ ค่อนข้างเสี่ยงเลยทีเดียวนะถ้าเราเอาตัวที่เป็นชุนหลีสี่ turn นะครับมันจะทำให้โอกาสลดเนี่ยมันไวมากนะครับแต่ว่าตัวอาชูราเนี่ยจะต้านทานหินหก turn นะครับตรงนี้ก็แนะนำยังเป็นอาชูราอยู่นะครับถ้าใครจะตีนักล่าเหล็กไหลให้ได้แต้มเยอะๆนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีอาชูรานะครับชุหลีเป็นทางเลือกที่ดีนะครับต่อไปเป็นส่วนของคารินนะครับตรงนี้คารินนะครับอันนี้ในเว็บบอร์ดต่างชาติแนะนำนะครับเป็นสามสิบ สี่สิบและสี่สิบหกนะใช้ในถ้ำมังกรนะครับหรือการตีมังกรแบบภาษาบ้านๆของพวกเรานะครับเนาะในกรณีที่ไม่เคยทำทีมมังกรมาก่อนนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถ มองคารินเป็นทางเลือกได้นะ เพราะว่าคารินมีความสามารถในการต้านทานหมดสติสี่ turn และต้านทานไม่สี่ turn นะครับ เนาะในสามารถใช้แทนซิกได้นะครับ แต่ว่าไม่ไม่แนะนำให้แทนคารอนนะ เพราะว่าคารอนเนี่ยมีความสามารถในการ heal ด้วยนะครับ ต้านทานหมดสติและ heal ด้วยนะครับ ไม่นี่ไม่เท่าไหร่นะ โดยที่ความสามารถล่างและบนก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็คือโจมตีเวท สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเป้านะครับ แค่นั้นเองนะครับ เว็บต่างชาติแนะนำนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นนะในกรณีตีมังกรเก้าเก้าอะไรนี้นะครับ จะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ตัวหลักของการตีมังกรก็ยังเป็นคารอนนะครับในทีมหนึ่งนะครับ และซิกยังเป็นทีมสองซิกหรือว่าคารินนะครับยังเป็นทีมสองนะนะครับ ตัวนี้พี่แนะนำสามสิบนะครับ แต่ว่าเว็บต่างชาตินะครับที่ที่พี่ไปรวบรวมมานะครับ เขาบอกว่าทำไปเถอะนะ ถ้าไม่เคยทำทีมมังกรมาก่อนนะครับ โอเค ต่อไปในคอรี่นะครับ ในคอรี่ใช้ในปีศาจวัวนะครับ อันนี้ถ้าใครได้ติดตามคลิปพี่ในสัปดาห์นี้เนาะ หรือว่าใครตีอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะทราบดีนะครับว่าในคอรี่ ใช้ที่ สามสิบ เพียงพอแล้วที่จะจบใน ห้า นาทีนะครับ แน่นอนรวมถึงริวและชุลีด้วยนะครับ สามสิบ ไม่จำเป็นต้องบวกห้านะครับ สามสิบ ก็พอนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้แต้มเยอะๆนะครับ เอาไปทำทีมติด top rank อะไรเนี่ยจะปั้นเป็น สามสิบสอง สามสิบสี่ หรือว่า สี่สิบ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าใครมี ruby เหลือนะครับ แต่ว่าพี่แนะนำแค่ สามสิบ ก็พอไม่จำเป็นต้องบวกห้านะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ตัว passive นะครับ จะต้านทานเลือดไหลและหินเนาะ ตรงนี้ปีศาจวัว ปิ๊งพอดีเลยนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้เอามาแทนเจคและยูอินะ สุดท้ายนะครับอาคุมานะครับ ตัวนี้เป็น recommended ใน patch นี้เลยนะครับ ของ Street Fighter V นะครับผมว่าอาคุมาจะใช้ได้ดีในกรณีที่ไม่มี Re-Awake นะครับ หรือว่า Re-Awake ติด cooldown นะครับ ตัวอาคุมาเนี่ยยังมีประโยชน์ในการใช้ในหอคอยนะครับ ในไต่ในระดับสูงๆหุบเหวระดับสูงและ พี วี พี นะครับ ในทีมถึกที่พี่ได้ลงในคลิปก่อนๆเนาะ ตัวนี้นะครับอาคุมานะครับอาคุมามีความสามารถในการต้านทานอมตะสาม turn นะครับ ลดโต้และลดความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ทีมถึก ใช้ไล่มากกว่าเดิมนะครับ ตายยากขึ้นนะ และความสามารถที่โดดเด่นของมันก็คือทำให้ศัตรูที่ป้องกันสูงสุด เอช พี เหลือหนึ่งนะครับ และลด turn บาปอีกสอง turn ค่อนข้างเด่นเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ได้คอมเมนเดตให้แนะนำ ปั้นถึง สี่สิบ เลยนะครับ หรือว่าจะเตรียมไว้เผื่อ สี่สิบหก ก็ได้นะครับ ใน patch ต่อไปนะ แต่ว่านี่นะครับ ไม่แน่ใจว่า patch ต่อไปหรือว่า ตัว สินค้าพิเศษตรงนี้อะไรจะหายไปก่อนนะครับ หน้าวันที่ ห้า เมษายนนี้ ห้า เมษาคือวันพุธนะครับ มาก่อน patch นะ ตัดสินใจก่อนนะครับ ใครมองที่จะปั้น สี่สิบหก นะครับ กดเก็บไว้นะครับ ใครที่มองจะปั้น สี่สิบ ก็ต้องกดเก็บไว้นะ เพราะว่านะครับ นี่นะครับ เพราะว่านะครับ พีน่าไม่สามารถใช้ในการข้ามขีดจำกัดได้นะครับ กดถ้าต้องการจะสร้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครต้องการปั้นตัวไหนนะครับ มองตัวไหนไว้นะครับ กดเก็บไว้นะครับ เพราะว่าพีน่าไม่สามารถใช้ในการข้ามขีดจำกัดได้นะครับ มันจะยากต่อการปั้นเนาะ น่าจะไม่มีให้เลือกด้วยนะครับ พี่ว่านะครับ ก็ใครมองตัวไหนไว้ กดเก็บไว้ กดเก็บไว้ แล้วค่อยเอาไปสร้างทีหลังนะครับ โอเคนะ ครับ ก็จบแล้วนะครับ เกี่ยวกับคลิปในวันนี้เนาะ แนะนำในการปั้น Street Fighter V นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับ ที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ตัว Street Fighter V ว่า เอ้พี่ผมจะปั้นตัวไหนดีครับเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ สามารถเลื่อนกลับไปดูได้เนาะในรายละเอียดที่พี่ได้สรุปไว้ใน Excel นะครับ โอเค ก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ